สวัสดีครับ พบกับครูอั๋นใจดีอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำคอร์ส Basic Google Apps Script นะครับที่เป็นคอร์สสุดฮิต นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้อัดวิดีโออธิบาย ว่าสอนอะไรบ้างนะครับ ก็ได้แต่บอกปากต่อปากนะครับ แต่ว่ามีคน สงสัยนะครับก็จะอธิบายนะครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ไปทีละคอร์สเลยนะครับว่า ได้เรียนอะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับคอร์ส Basic Google Apps Script ก็จะสอน เกี่ยวกับที่มาของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่มาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเหล่านี้ มันคืออะไรมันมายังไง แล้วไปรู้จักแอปทีละตัว นะครับว่าเราจะเรียกมันว่าอะไรนะครับ ถัดมาก็จะมีไฟล์นี้ให้นะครับ ไฟล์นี้ก็ไม่มีโค้ดเลยนะครับ โล่งๆเลยก็คือจะพา เขียนทีละตัวนะครับ โดยที่ จะอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็จะอธิบายเป็นภาษามนุษย์ก่อนนะครับ อยู่ๆครูอั๋นจะไม่มาสอนเป็นภาษา programming เลยนะครับ เพราะว่า ครูอั๋นจะสอนตั้งแต่ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ท่านสามารถเข้ามาเรียนกับครูอั๋นได้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายอาชีพนะครับ ที่มาเรียนก็จะเป็น คุณครูข้าราชการ ส่วนอื่นๆ ภาคอื่นๆนะครับ ทั้งภาครัฐและก็เอกชน แล้วก็จะมี คุณหมอพยาบาล มีสสจ มีคุณ เกี่ยวกับเทศบาลอบตอบจพวกนี้ก็มาเรียนนะครับ แล้วก็เอกชนบริษัทต่างๆ ที่ต้องการรู้พื้นฐานแล้วเอาไปต่อยอดนะครับ ซึ่ง คอร์สนี้ครูอั๋นสอนอะไรบ้างไปดูนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะสอน ดึงนะครับ ดึงข้อมูล การเข้าถึงชีตการเข้าถึงไฟล์ การเข้าถึงข้อมูลทำยังไง แล้วมันได้ออกมายังไงนะครับ ซึ่งก็จะมี ตัวนี้เป็นตัวอธิบาย นะครับ อธิบายว่ามันเข้าถึงได้ยังไง นะครับ ก็อธิบายตั้งแต่ไม่รู้เลยนะครับ หลักของการสร้างตัวแปรเราสร้างยังไงนะครับทำไมต้องวาทำไมต้องเท่ากับทำไมต้องจุดทำไมต้องวงเล็บนะครับ อธิบาย จะชัดๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องของการเข้าถึงนะครับ การเข้าถึง range มันมีกี่แบบกี่ประเภท แล้วมันทำแบบ fix หรือแบบที่มีการไหลของข้อมูลเข้ามาแล้วต้องการ row สุดท้ายเสมอทำอย่างไร สอนนะครับ แล้วก็การดึงเข้ามาตามที่เราต้องการอยากได้ตรงไหนนะครับ อยากได้ข้อมูลจุดไหน ทำได้อย่างใจนะครับ การใช้ฟังก์ชันอัตโนมัตินะครับต่างๆทำอย่างไร เนาะก็จะอธิบายทีละตัว ตัวนี้ก็จะเป็นแอปอะไรบ้าง เข้าถึงไฟล์ได้ยังไง นะครับ อธิบายทีละตัวนะครับ ตัวแปรแบบตัวแปรเดี่ยวคืออะไร ตัวแปรแบบ array คืออะไร array 1 มิติ 2 มิติ ท่านจะได้รู้และเข้าใจแบบง่ายดายนะครับ ตัวแปรแบบ Object นะครับ เราเอาไปใช้ได้ยังไง นะครับ ก็อธิบายทีละส่วนทีละตัวนะครับ พออธิบายเสร็จปั๊บครูอันก็จะให้ ท่านได้ ลงมือพิมพ์เองนะครับ ลงมือพิมพ์เอง ทีนี้เอาอะไรมาออกได้บ้างล่ะไปออก Basic Apps Script นี้นอกจากเราจะดึงข้อมูลแล้วเนี่ย เรายังผูกกับการส่ง Line Notify นะครับ ออกไปแบบส่วนตัว ออกไปแบบกลุ่มก็ได้นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะส่งกลุ่มเดียวหรือหลายกลุ่มก็ได้ นะครับ นอกจากการดึงข้อมูลแล้วเรายังสอนเจาะ Array ทีละตัวแล้วก็สร้างตัวแปรมารับนะครับ แล้วก็ดึงเอาไปใช้กัน สิ่งที่ส่งออกไปใน Line นะครับ ไม่ได้ส่งใน Line อย่างเดียวนะ ยังส่งออก ไปยังอีเมลแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ส่งแบบอีเมลอัตโนมัติ ก็จะส่งเป็นข้อความนะครับ ข้อความที่เราดึงตรงนี้เนาะ ก็จะเอาไปใช้ มีการแนบลิงก์แนบไฟล์จาก Google Drive นะครับ เอาไปใช้ยังไง วิธีการ เอาลิงก์ไปออกแล้วให้เขาจิ้มเข้าไปแล้วมันไม่วิ่งเข้า Drive เราทำยังไงนะครับ แล้วก็ดึงภาพจาก Google Drive มาใช้ทำยังไง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างกราฟนะครับ หรือกราฟที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับ ก็ดึง เอามาแจ้งเตือนใน Line Notify ได้นะครับ แล้วก็ดึงเอามาแจ้งเตือนในอีเมลได้ ซึ่งเอาไปออกเป็นภาพเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดอีเมลหรือเปิด Line มาก็จะเห็น เป็นภาพจะเป็นก้อนๆแบบนี้เลย แล้วก็ข้อมูลก็จะ ข้อมูลของกราฟหรือของตัวชาร์ตเนี่ยนะครับ ก็จะแปรผันไปตาม ฐานข้อมูลใน Google Sheet ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าสะดวกสบายกันเลยนะครับ โอเค ส่วน เวิร์กช็อปนะครับ ในคลาสนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 ชั่วโมงนะครับ ใน ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยครูอันก็จะให้ ได้ทำเวิร์กช็อปนะครับ โดยการสร้าง Google Form นะครับ รับค่าต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล อีเมล การรับ การอัปโหลด PDF การอัปโหลดภาพนะครับ หรือการ จะสร้างหรือการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น หลังจากนั้นก็จะเป็นการสร้าง เวิร์กช็อปนะครับ โดยการสร้าง Google Form นะครับนะเป็นหน้าบ้านนะครับ แล้วก็บันทึกลงชีตเข้ามานะลงชีตเป็นชีตอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะสอนดึงข้อมูลแบบอัตโนมัติ นะครับ เป็นแถวสุดท้าย row สุดท้ายทำยังไง นะครับ แล้วก็เอาไปแจ้งเตือน ใน Line แล้วก็ในอีเมลพร้อมกันเลย แบบอัตโนมัติ Submit ปั๊บแจ้งเตือนทันที นะครับ ท่านก็จะได้ทั้งระบบที่ใช้ภายในนะครับ ระบบแจ้งเตือนภายในและระบบที่สามารถส่งออกไปแจ้งเตือนภายนอกได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถทักกันได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ